สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะของทางสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ฮะ ข่าวข่าวก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายครับผม ยังวนอยู่ที่ตัวเดิมๆนะครับ เป็นข่าวขาออก รวมไปถึงนักเตะเก่าอย่างทางอารอนแรมซีย์ด้วย แล้วก็มีการอัปเดตนักเตะที่มีการบาดเจ็บในช่วงปีซีซั่นที่ผ่านมาครับ เราไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแล้วผมก็จะมีนักเตะสามคนนะครับผมที่มีการบาดเจ็บในช่วงปีซีซั่นและตอนนี้ก็มีภาพการฝึกซ้อมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเคเลเทนี่ครับ แล้วก็ทาเคโรโทมิยสุฮะ เห็นเป็นหัวน้อยๆตรงนี้ครับผม ทาเคโรโทมิยสุ รวมไปถึงนักเตะทางเอมิลซิมิโลด้วยครับผม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับเช้าวันใหม่ฮะ สงสัยว่านักเตะทั้งสามคนเนี่ยกังวลจะเสียตำแหน่งตัวจริงหรือเปล่าครับผมที่ฟิตร่างกายกลับมาสู่ทีมอาร์เซนอลครับทำให้ขุมกำลังเชิงลึกของทางอาร์เซนอลนั้นดีขึ้นมากกว่าเดิมครับผม เพราะว่า ในเกมปีซีซั่นนั้นเราจะเหลือเกมให้ลงเล่นในวันเสาร์นี้ฮะเจอทางเซบีย่าในศึกเอมิเรตส์คัพรวมไปถึงวันนี้ครับผมจะมีการแข่งขันปีซีซั่นกับทีมอย่างทางเบรนท์ฟอร์ดด้วย เป็นการแข่งแบบปิดสนามนะฮะไม่อนุญาตให้ใครเข้าชมเกมนี้นะฮะก็จะเป็นการเคาะสนิมนักเตะบางคนที่ไม่ลงเล่นมากนักในช่วงปีซีซั่นทัวร์อเมริกาที่ผ่านมาครับ ต่อมาผมจะเป็นการเปิดตัวเสื้อแข่งชุดเยือนชุดที่สามนะผมสีชมพูสดใสเขาบอกว่าอาร์เซนอลผมจะมีการเปิดตัวชุด เยือนนะฮะชุดที่สามสีชมพู ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ แล้วก็จะมีการใส่ครั้งแรกครับผมในเกมปีซีซั่นในศึกเอมิเรตส์คัพที่เจอทางเซบีย่าในวันเสาร์นี้ครับหรือว่าเป็นสีสดใสหวานแหววนะฮะสำหรับสีชมพูของเราจากนั้นนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ข่าวข่าวก็ไม่อะไรมากมายครับผมอย่างเช่นข่าวของทางยูริ ติเลอมันครับล่าสุดสื่ออย่างทางทอสปอร์ตอเปิดเผยว่าอาร์เซนอลผมซีเรียสเหลือเกินนะผมกับการที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้ายูริ ติเลอมันเพราะว่ากังวลเรื่องสภาพร่างกายของตัวนักเตะฮะข่าวตรงนี้ผมมองว่าต้องกรองนิดนึงนะฮะเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยยูริ ติเลอมันเนี่ยอาจจะมีการบาดเจ็บบ้างแต่ช่วงปลายซีซั่นเนี่ยก็ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็ทำผลงานได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องครับ อันนี้ก็ต้องกรองฟังหูไว้หูนะฮะสื่อตรงนี้อาจจะหาเหตุผลมา ยืนยันแล้วก็สนับสนุนในแนวทางการคิดที่ว่าอาร์เซนอลนั้นทำไมล่าช้าในดีลของทางยูริ ติเลอมันเหลือเกินครับบางสื่อบางเจ้าบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีการพูดคุยกับตัวนักเตะเอเย่นตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วรอก่อนอาร์เซนอลยื่นซื้อคุณแน่นอนรอเสียก่อนครับผมเพราะว่าตอนนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็ประสบปัญหาทางด้านการเงินใช่ไหมครับ ต้องขายนักเตะออกไปก่อนนะฮะเพราะมีนักเตะเกือบสิบรายครับผมที่สัญญาเหลือเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเองครับ แต่ล่าสุดนะครับผมคุณอัยวัฒน์นะฮะเจ้าของเลสเตอร์ซิตี้ก็ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าดีลของทางยูริ ติเลอมันนั้นยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้านักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแมนยูก็เริ่มจะมาแจมอาร์เซนอลแล้วรวมไปถึงอาร์เซนอลเองก็ยังคงนิ่งเฉยอยู่นะครับต้องจับตาดูให้ดีครับว่าอาร์เซนอลจะซื้อนักเตะทางยูริ ติเลอมันหรือเปล่าแต่โปรเจกต์ต่อไปนะครับผมหลังจากที่เซ็นสัญญาคว้าตัวชินเซนโก้แล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็บอกว่าจะต้องขายนักเตะออกไปก่อนนะครับเพราะว่าใช้เงินเยอะเหลือเกินฮะในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ จบจากข่าวทางยูริ ติเลอมันครับผมไปกันต่อครับไปดูข่าวทางแบร์เลโน่ครับอันนี้ก็เป็นข่าวเชื่อมโยงครับผมเลสเตอร์ซิตี้นะครับพยายามจะปาดหน้าฟูลแลมในการดึงแบร์เลโน่ไปร่วมทีมเพราะว่าต้องการดึงตัวผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันรายนี้ไปทดแทนนักเตะทางแคสเปอร์ชไมเคิลที่ตอนนี้ก็ได้ย้ายไปร่วมทีมแลนด์นะครับมีข่าวหนาหูวันสองวันที่ผ่านมาครับผมว่าทางแลนด์นั้น จดจดจ้องๆครับที่จะคว้าตัวนักเตะทาง ชไมเคิลไปร่วมทีมครับ เลสเตอร์ก็เคว้งคว้างเลยครับผมขายได้ ผู้รักษาประตูหายไปก็อยากจะได้ตัวเบเลโนไปร่วมทีมแต่ข้อมูลก่อนหน้านี้ก็บอกว่าทางเบเลโนนั้นหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นเขาอยากจะอยู่ในกรุงลอนดอนนะครับผมไม่อยากจะย้ายบ้านนะฮะก็ประจวบเหมาะกับทางฟูลแลมนั้นที่อยู่ในกรุงลอนดอนพอดีนะผมก็เลยเป็นเรื่องที่สมพงษ์กันนะฮะบอกว่าอาร์เซนอลนั้นก็เริ่มใจอ่อนนะครับยอมรับข้อเสนออย่างเป็นทางการอย่างทางฟูลแลมประมาณแปดล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของทางเบเลโน่นะฮะ ย้ายแน่นอนครับผมอยู่ที่ว่าจะเป็นทีมไหนเท่านั้นเองครับ จบจากข่าวของทางแบเลโน่ครับข่าวสุดท้ายของวันนี้ก็คือเด็กเก่าของเราอย่างทางอารอนแรมซี่ครับล่าสุดสโมสรยูเวนตุสก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการผมในการยกเลิกสัญญากับจอมทัพทีมชาติเวลส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ตัวนักเตะนั้นเป็นนักเตะฟรีเอเย่นแล้วนะฮะอยากย้ายทีมก็ย้ายได้เลยเพียงแค่ทีมไหนอยากได้ตัวเขาเนี่ยก็ต้องไปอัดค่าเหนื่อยเอานะครับ เสียดายเหมือนกันครับผมตอนนั้นแรมซี่ก็อยู่ในช่วงพีคกับทางอาร์เซนอลเอเย่นก็เล่นตัวเหลือเกินนะผมทำให้ตัวนักเตะนั้นไม่ยอมต่อสัญญากับทางอาร์เซนอลแล้วขอย้ายไปยูเวนตุสแทนนะครับก็เสียดายฝีเท้าครับผมเป็นนักเตะฝีเท้าดีแต่ก็ยังติด ปัญหาใหญ่ของเขาก็คือว่าเป็นนักเตะที่ร่างกายเปราะบางนะครับผม อาจจะเป็นเพราะสไตล์การเล่นของตัวอารอนแรมซี่เองก็เป็นไปได้ครับ ก็หวังว่าอารอนแรมซี่นั้นจะหาทีมใหม่ได้เร็วๆครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับข่าวข่าวก็ไม่เยอะมากมายครับผมรอเพียงแค่การเตะปีสั้นในวันเสาร์นี้เท่านั้นเองครับ ถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันครับ